ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หมวยก็จะมารีวิวบุฟเฟ่หนังสือนายอินทร์ที่หมวยได้ไปช้อปปิ้งมานั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งหมวยจะบอกว่าหมวยเนี่ยไปช็อปมานานแล้วนะคะ แต่ว่าหมวยยังไม่มีเวลาว่างที่จะมาอวดหนังสือให้ทุกคนดูเลยว่าเราไปได้เล่มไหนมาบ้างนะคะทุกคน ซึ่งบุฟเฟ่หนังสือที่หมวยไปมาเนี่ยก็คือหมวยไปมาที่งานไบเทคบางนานะคะ ซึ่งตอนนี้หมวยจำไม่ได้แล้วว่าหมวยไปวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าไปเนี่ยในราคาก็คือจะเป็นราคา 199 บาทนะคะทุกคน เราก็จะได้ถุงผ้ามา1ใบนะคะ แล้วเขาก็จะมีเวลาจำกัดให้เราด้วยนะคะ ว่าเนี่ยถ้าเราแบบว่าไปช็อปหนังสือสามารถแบบว่ายัดใส่ถุงได้แค่ไหนก็คือได้แค่นั้น โดยมีเงื่อนไขว่าถุงห้ามขาดห้ามล้นนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้หมวยก็ได้มาประมาณหนึ่งนะคะแท่งแดงเยอะไหมทุกคน เดี๋ยวเรามาอวดเล่มแรกกันเลยนะคะว่าเป็นหนังสือแนวไหนนะคะทุกคน แท่งแดงก็คือเล่มนี้นั่นเองนะคะ เล่มนี้ก็คือจะเป็นมรดกไอน์สไตน์นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเล่มแรก เล่มที่2นะคะทุกคนก็เป็นเล่มนี้นั่นเองนะคะ 57 เคล็ดลับสำหรับธุรกิจอาหารเสริมและเครื่องสำอางนะคะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยก็มีความอยากเรียนรู้ในเรื่องของวงการธุรกิจเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นเล่มที่2นั่นเองนะคะทุกคน เราก็คืออยากจับเงินล้านนะคะ เราก็เลยซื้อหนังสือธุรกิจมาค่ะทุกคน แล้วมาดูเล่มที่3นะคะ ซึ่งจะเป็นเล่มนี้นั่นเองค่ะทุกคน เล่มนี้ก็คือชื่อรวยระดับอาเซียนนะคะ Think Like CEO ก็น่าสนใจเหมือนกัน เราก็เลยซื้อหนังสือเล่มนี้มานะคะ เราไปดูเล่มต่อไปกันดีกว่าค่ะมาดูที่เล่มนี้กันนะคะ ก็จะเป็นอย่าปล่อยให้ความธรรมดาฆ่าคุณค่ะทุกคน แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นอีกเล่มหนึ่งที่หมวยสนใจนะคะ หมวยก็เลยหยิบเล่มนี้มาค่ะ เล่มต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้นั่นเองค่ะทุกคน เปิดเทอมใหญ่วัยทำงานนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือหมวยเนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ทุกคน หมวยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องหาหนังสืออ่านเพื่อการเข้าสังคมการทำงานให้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน เราก็เลยเลือกเล่มนี้มานะคะ เล่มต่อไปของหมวยนะคะ นั่นก็คือเล่มนี้นั่นเอง ชื่อเล่มว่าโลกนี้สอนให้รู้ว่าจุดจุดจุดค่ะทุกคน รู้ว่าอะไรนะ สนใจมากเลย เล่มนี้เราก็เลยแบบเลือกเล่มนี้มานะคะทุกคน ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเข้าไปอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เราก็เลยเลือกหนังสือเล่มนี้มา ซึ่งเล่มนี้นะคะก็คืออีกเล่มหนึ่งที่ทำให้เราเปิดโลกกว้างนั่นเองนะคะทุกคน นั่นก็คือฮ่องกงและมาเก๊านะคะ ก็คือทำให้เรารู้ว่าโลกเรามันกว้างขึ้นจริงๆนะคะทุกคน ทำให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะทุกคน เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เราสนใจนะคะ เราก็เลยจัดน้องมาด้วยนะคะทุกคน จะเป็นเล่มนี้ค่ะทุกคน วิธีอยู่ร่วมกับเจ้านายอย่างสันตินะคะ ตัวนี้ก็คือเราคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะทุกคน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็สำคัญ กับชีวิตในการทำงานของเราเราคิดว่าเอามาอ่านเพื่อเพิ่มความรู้สำหรับเราดีกว่านะคะ ส่วนเล่มต่อไปค่ะทุกคนเป็นเล่มนี้นั่นเองนะคะ เป็นผู้นำไม่ต้องซ้ำแบบใครนั่นเองนะคะ แล้วว่ามันก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เราสนใจนะคะ ซึ่งการซื้อบุฟเฟ่ครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนเราคิดว่าเราจ่ายไปแล้วเราต้องหาหนังสือที่มันคุ้มค่าแล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตของเราด้วยนะคะ ทุกคนหรือว่าพัฒนาศักยภาพของเราหรือความคิดของเราด้วยนะคะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือเกลียดวันศุกร์รักวันจันทร์นะคะ ทุกคน ด้วยสีของเขามันก็ทำให้หมวยรู้สึกว่ามันน่าอ่านน่าจับขึ้นมาอ่านมากยิ่งขึ้นเลยนะคะหมวยก็เลยเลือกเล่มนี้ขึ้นมาอีกเล่มนึงนะคะ ซึ่งถุงนึงเนี่ยถ้าเราแบบเล่มมันไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมคะทุกคนเราก็เลยสามารถเอาน้องมาได้หลายเล่มนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเราชอบมากๆเลยนะคะ กับบุฟเฟ่หนังสือนายอินนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเวลาว่างเนี่ยเราก็จะหาเวลาไปช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ ทุกคนช้อปปิ้งทั้งทีเสียเงินทั้งทีเราก็ต้องได้ความรู้กันหน่อยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยไปช้อปปิ้งบุฟเฟ่หนังสือนายอินแบบหมวยมาแล้วบ้างก็เอามาแชร์กันได้นะคะ ว่าได้เล่มไหนกันไปบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนอยากมาอวดเฉยๆแต่หมวยยังไม่เคยอ่านเลยนะทุกคนไม่เคยได้อ่านเล่มไหนสักเล่มเลยนะคะ ซึ่งเรามองเห็นพันๆแล้วเราก็คิดว่าทุกเล่มที่เราเลือกมามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะคะแท่งแดงน้องก็คือเล่มไม่ได้ใหญ่เราก็เลยเอาน้องมาได้หลายเล่มนะคะทุกคน ซึ่งเขาก็จะมีกระเป๋ามาให้เราประมาณหนึ่ง สามารถยัดน้องไปได้ประมาณหนึ่งนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้หมวยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย